บรรยากาศนั่งชิวนะครับ ริมคลอง
ริมแม่น้ำโขง
ริมห้วยนะครับ ริมห้วย
ริมห้วย
เดี๋ยวเขาจะว่า เรา เคยอยู่แบบเนี้ยบ้านๆอยู่สบายๆเงี้ย โอ้ถ้าเป็นอยู่บ้านถ้าเป็นทุ่งนาผมนอนแล้ว
เป็นใน
ทำงานมาเหนื่อยเงี้ย
ต้นข้าวใช่ไหมครับ
สั่งข้าวเนาะนอนสั่งข้าวเนาะ
นอนลง
สั่งข้าวตอนเช้านี่ตัวเปียกหมดเลยนะลุง
หลับเลยเหรอหลับเลยเหรอ
เช้าขึ้นมาตัวเปียก
ถ้าเหนื่อยครับนี่หลับเลยนะ
ไม่ต้องเช้าขึ้นมาละนอนมาสักพักตัวเปียกแล้วก็ตื่น เพราะมันเย็นไง
มันเย็นหมอกมันลง
เนี่ยเริ่มเย็นนะคะ
มาค่ะเกือบไปใส่นอกค่ะ
อ้าว
ขอป้าบางนัด
นี่ค่ะย่ามาหาด้วยค่ะ
นิกกี้นิกกี้
เอาเกิดมาได้ลูก นี่เด้
ลุงพลนะครับนั่งชิวริม
นิกกี้
นิกกี้นิกกี้
ไม่ stop
นิกกี้นิกกี้
ของแม่
นิกกี้
เด็กเด็ก
เด็กมาเนี่ยเด็กมาเนี่ย
นิกกี้นิกกี้
แม่
เด็กเด็กเด็ก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเขาไม่กัดป้าไปหาผู้สาวมา
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
ลุงพลนั่งชิวริม
อ๋อ
ห้วยนะครับริมห้วย
นิกกี้กัดรองเท้ามาจริง
นิกกี้นิกกี้ ยาไหม
ๆ
อย่าเฮาอย่าเฮา
เคย ลุงเคย
เตียนคนเฮาอะ
นอนในตอบนอนในเฟื่อง เฮ็ดเอาเฟื่องมาทำเพื่อน
ว่ายามเนี่ยเอาเฟืองมาเฮ็ดซุ่มหนึ่ง
เออเป็นซุ่มนอนในเฟื่องนะโอ้ยอุ่นแบบ
บรรยากาศดี
ย่างหาแนวมาย่างเนาะ ย่างสันคอไหม
ย่างก็พอดีแหละไอ้เฟื่องใหม่เบิด
โบกับบ่ได้ใส่เฟือง
นี่
หาสันคอมาย่า
ก็ยังว่าตอนนี้กำลังสินอนเฟื่อง
ง ไก่อบฟางบ่
พอดี
ไม่ทุ่ง ปาเน่นเอารูปว่าเขาลงเพจเนาะ
คนน่ะเป็นไก่อบแทน
กำลังเบาเรื่องเฟื่องอยู่
เราแล้วเรื่องเนี้ยกิน
เอานั่งดินั่งดิ
สงสัยสิเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะครับ
นั่งนั่ง
โอ้นานๆทีเราจะได้ช็อตเด็ดเหมือนกันเด้นี่
ครับเมื่อมาถึงแล้วก็ขอพรครับ
วันนี้ได้ตั้งวงนะนี่ตั้งวงล้อม
ขอพรพระอาจารย์บ่
คล้ายๆพระอาจารย์เดิน ไกลเลย
ธุดงค์มาบ่
ข้างหลังนี่จะเป็นแม่น้ำเป็นคลอง
ผมมีเบอร์โทรไป
ป้าแตนบ่
บอกของป้าแตนนั่นรับบ่ได้ครับเพราะไปเฮ็ดที่ใหม่
เอาเบอร์บ่ ไม่เป็นทั้งสองเบอร์เลยบ่ ใช้ไม่ได้สองเบอร์เลย
ครับคนที่ไปสลับซิมสลับอะไร เห็นบอกว่าคืนนี้ว่าจะแถลงข่าวเรื่องนั่นแหละ ของจิตตลานั่นแหละ คืนนี้ว่าจะยืนยันว่าวันไหน
แถลงหรือไม่แถลง
จะให้ป้าแตนแถลงแล้วผู้จัดการเขาจะติดต่อมาหาป้า ตอนนี้ป้าติดต่อไม่ได้
ใครจะให้แถลงใคร
ป้าแตนจะเป็นคนพูดว่างานวันไหน
แถลงในไลฟ์สดของป้าแตนใช่ไหม
เพิ่นจะแจ้ง แต่นี่เขาโทรมาเขาก็ติดต่อไม่ได้ ไม่ใช่ในไลน์พ่อก็มาแล้วพ่อ
พรุ่งนี้รดน้ำไหมลุงจิมมี่ รดน้ำ
วันนี้ใช่ไหม
ไม่พรุ่งนี้ตอนเช้าฉีดน้ำรดไหม
โอ้ถ้าฉีดปั๊บเลยก็เดินไม่ได้เลยเด้
โอ้ยเจอแดดวันเดียวมันก็นี่แล้ว แล้วรดทีละหน้างานมา รดทีละหน่อยละหน่อย
จะแน่นขึ้นนะ
รออีกจักน้อย
คือรถมันต้องรถแต่เช้านะแบบ
ไม่ต้องรอ
เอาเต็นท์มา
เนี่ยเอาอีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วเอ้า
อัดเลยอัดเลยอัดเลย
รอ
คือเราไม่ต้องรอแล้วก็ทำมาทีละหน่อยฉีดมาทีละหน่อยละหน่อย
อย่างน้อยที่ไอ้ที่เป็นฝุ่นมันก็จะได้แกะเกาะแกะเป็นแผ่นไง
น้ำใดมันได้เพราะว่า ซื้อสายยางมาขดใหญ่เลยนะ
โอ้
นี่จะต่อท่อ PVC มา
เบิดเลยแบบนั้น เอานั่นดีกว่าใครมีไอ้เครื่องดูดน้ำมาดูดนี่ขึ้นมาเลยแป๊บเดียว ไม่เกิน2 ชั่วโมง ช่วยกันนี่ลากสายเลย
ไม่เกิน2 ชั่วโมงน้ำแห้ง
แห้งก็แห้งไม่กระทิใสขึ้นมานี่ ตัวน้ำตัวนี้มันนั่นมันก็จะนั่น
เนี่ยมันใสเลยมันเป็นปิดตาดินอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว ฝุ่นพวกนี้มันจะปิดตาดินพอดีน้ำแห้ง
น้ำคลองส่วนมากก็ขุ่นนะ
ไม่ถ้าตัวนี้มันเหมือนเราล้าง ถ้าดูดขึ้นมาแล้วเหมือนล้างเลยนะต่อไปก็เป็นน้ำดีแล้วแบบนี้ แต่ถ้าฝนตกอีก สักพักหนึ่งเดี๋ยวว้าแจ๋วหมดเลย
นี่น้ำมันยังไหลมาอยู่ปะ
ไหลมาไหลมา
มันยังไหลมาอยู่เดี๋ยวก็ถึงเขื่อน
ผมดูอยู่
ไหลมาจากข้างบน
มันก็ไหลจอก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 มาเรื่อย
ผ่านซอกหินลงมาเรื่อย
มันมีหอยแบบยาวๆด้วยนะ
ๆเขาเรียกหอยนั่นหอยเขาเรียกหอยเกี้ยว
หอยเกี้ยว
ถ้าน้ำไม่บริสุทธิ์ไม่มีนะหอยเนี่ย
อ๋อ อร่อยไหมครับเห็นบอก
อร่อยครับ มันหอยขม
อ๋อ
ตัดตูด
ดูดเอา
จุ๊บ บางทีดูดทีเข้าคอเลย
เลยป้ายใช่ไหมครับ
แรงไปหน่อย
เลยป้าย
หยุดไม่ทัน
เบรกไม่อยู่
ถ้าอยู่บอเอาเปลือกมันออกเขาไปน้ำนันฟ้ามัน
ส่วนมากของผมส่วนมากจะดูดฝานั่นแหละ
อ้าวขาตั้งไม่ขึ้นใครเนาะขับรถนะเนาะ มองไปที่นี่ยังรู้เลยว่าขาตั้งมัน ประจำรถไม่มีระบบตัดไฟเนี่ยขาตั้ง ที่ฮอนด้าเขาผลิตออกมาเนาะระบบตัดไอ้ ขาตั้งตรง เครื่องสตาร์ทไม่ได้แล้วไม่เอาขึ้นอันนี้โอ้ย ลงไง สำคัญคนเราล้มรถล้ม ลุงจิมมี่ทำเต็นท์นอนเมื่อไหร่เลยนะแถวนี้
เขา ยังไง อะไรอยู่
ทำได้ไหมครับ
เพิ่งนอน
เอ็มว่าจะเอามาอยู่แล้ว
ตอนนี้น่ะ ตอนนี้เขาจะซื้อ ทอมให้
ไปซื้อ
FC
ขี่ข้างหลังนะได้
ของเอ็มกับอาร์ตคนละอัน
เพราะว่าข้างหน้าเป็นตลาด
พี่คิกอีกแล้ว ไม่ใช่ผู้จัดการโทรหาป้าแตนค่ะ แต่ เจ้าภาพจะโทร confirm พี่จิมคะฝาก ข้อความ ให้ลุง ขอบคุณครับ อ๋อ
ตรงนี้ตั้งเวทีได้ไหม
ก็รอหน่อยนะ เดี๋ยวป้าเขามา
อะไรนะลุง
ตั้งเวทีได้ไหม
ได้ครับ
แล้วคนมันจะไปเต็มไปหมดเลยเหรอ
เต็มครับ เต็มแน่นอนครับ
ต้องเต็ม ต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วหันมานี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงจะพอคุณอ่ะ คือต้องหันเวทีมานี่
หันหน้ามาทางนี้ได้ไหมครับ
เอาเริ่มหันหน้าไปนี่หนุ่มเข้าบ้านเนี่ย
ก็ได้
ตรงนี้เหรอครับ จะตั้งนี่
แล้วตั้งนี้ก็มาก็ได้เหมือนกัน
หน้าตัดมันเท่าไหร่เวที
ก็เหลือพื้นที่ไว้ให้ เขาได้ระบบบ้างรถ
แต่งตัว อืม
ห่างจากเมีย
ตั้งเวทีเครื่องเสียง
เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านก็โอ้โหวันนั้นขนาดแค่รถแห่ก็สังกะสี
จะ จ่าเอ็มเท่าไหร่ซุ้มน่ะ
สะเทือนไปหมด
โอ้โหทีเด็ด มันมีหลายครับ
โอ้ยแบบนี้ลมมันสิบ่พัดไปบ่
ลุงเสร็จแล้ว ลุงกลับแล้วนะครับ
ฮะ ลมมันสิบ่พัดหนีบ่
เราก็ทำบังเกอร์ได้ไง เอาสแลนเอาอะไรมา
ตรงไหนนะ
ตรงนี้มันลมไม่น่าจะแรงนะบ้านลุง
ไม่แรง
มาบาทเดียวลมพัดไปเบิดแล้วผมว่า
โอ้ยมันจะไปได้ไง
โล่งๆซ้ำอยู่นี่
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
โอ้
ลุงจิมมี่ก็พูดเหมือนมันไม่ใช่พายุหมุน
นะครับ เอาจริงๆเลยฮะ
ถ้างวงช้างน่ะไม่เหลือครับ
เพื่อนๆเห็น145กับ154เอาเข้าไปตัดไปถ้างั้นอ่ะ
นี่ไงใน แบบนี้
ลุงพาไปไหน
ก็ตั้งกับนี่ไปเลยนี่
เอาเวทีใช่ไหมครับ
ตั้งนี่
อ๋อ ตั้งแต่
นี่
ครับ
หลังตรงไม้พวกนี้เอาออกหมดเลยครับมันก็ตั้งยาวตรงนี้
โอ้ดีเลยครับ ดีเลยครับ
ตลาดอยู่ข้างหน้านี่ ก็ตั้งเป็นสังเขปดู
ครับ
แต่ ก็พอดีถ้าเอาป้ายเขตนี้ออกบนเนี่ยเวทีจินตลาเนี่ยตั้งได้เลยเนี่ย
ได้เลยครับ ได้เลย
คนเต็มหมดเลย
ใช่ ป้ายลิมิตซิตี้เนี่ย
โอ้ฝุ่นนะ พรุ่งนี้ต้องไปจ่ายค่าแรง ที่เขาไปช่วย